สวัสดีพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับมาเบิ่งบรรยากาศ อ๋อนี่ไปถ่ายรถไปถ่ายคลิปก่อนได้จะคลิปหนึ่งก่อนเอ้า วันนี้พาพี่น้องไปเมืองบรรยากาศการเก็บกองอาจารย์เต้ยครับอาจารย์เตาครับ โอ้บรรยากาศนี้เขาบ่ค่อยได้พ้อโดน นะครับเด้อ โอ้บอก เออมังมือกวางเลยสองคนเก็บ
ครับผมโอ้น่าสงสาร
นาลีตนเนาะ
ทีมงานหายตัวแบบ
ฮะ
ทีมงานหาย
ให้ตัวเปลี่ยนธรรมดาละตีกลองเนาะก็ต้องเก็บลายเป็นพิเศษ
เกิดมาเป็นมือกลอง
โอ้อาจารย์เตามันมาได้ช่วงนี้อาจารย์เตามันมาได้
มื้อหลังสิบอก
บอกยัง
บอกไอ้ หัวหน้าบอกว่าเอาตะพูนกับแค่ข้าวเดียวพอแล้ว
โอ้ม่วนเด้ปุ้งแป้งปุ้งแป้งปลึงปลึงปุ้งแป้งปุ้งแป้งแดนเซอร์แนมหนาเลย
แต่ว่า ถ้าสั่งเขาก็เล่นลิเกกันซะสิว่า
<laughs> สู้เขาล่ะสู้เขา
ช่วงนี้เพลงขายดีดีเหรอ
เพลงหยังครับ
เพลงที่ว่าขายออก
ซื้อเพลงมาหยัง
เพิ่งขายล่าสุดเอาอีหลีนี่
แม่น
เพลงไดมอนด์ดิ
โอ้
เพลงของไดมอนด์ดิเพิ่งขายไป
เพลงชื่อว่าหยัง ขอฟังชื่อเพลงก่อน
ผู้พาร่มสมหัก
ผู้ไฟล้มอีกแล้ว เขาเจ้าคือเอาไปแต่งหลายแล้ว
บ่มีผู้แต่ง เดี๋ยวจะว่าไปเอาแต่งเข้าไปหาแล้วบ่มี
ผู้ไฟล้มผู้มโนลมผู้หยังเนี่ยมีจักโอติติโอติ
อะไรผู้มโนรมเหมือนล่ะ ไอ้แล้วก็
ผู้ไฟล้มอยู่ไส
แล้วมีเสียงวิหกสองเพลง
ฮะผู้ไฟล้มนี่อยู่ไส
อุดร
อุดรติอำเภอหยัง
อำเภอหนองแสง
อ๋อ
โอ้จำได้
โอ้สุดยอดเลยคนแต่งเพลง
ว่าจำไม่ได้กูใส่ในเพลงหมดเลย
เอ้า เขาคนแต่งเพลงเขาก็ต้องไปสืบ
บ่ต้องมี
ค้นหา
ต้องหา
เออโอ้สุดยอดเลย
เมียหน่อยเมียหน่อย
บ่ธรรมดาเลยบ่ธรรมดา แม่น้อยเห็นบ่ผู้ใดสิร้อง
ผู้ไปร่มไหนอีฝนไหนยี่น่ะ
ผู้ใดสิร้องเมียน้อยเพลง
ฝนเทพเมียน้อยฝนมีเมียน้อยยี่น่ะสิอีฝน
<laughs> จะปากที่เราโอ้ยบ่ได้ตอนนี้ก็เว้าเองเนาะบ่ได้เว้าเด้
ก็มามันก็สิบ่ให้ข่อยก็บ่เองดีกว่า มัน
<laughs>
ได้สิเป็นการดูบ่จริงจัง
โอ้ดี
อีฝน
เออเอาสู้เขาล่ะสู้เขา
อีฝนสาวอุดร
นั่นเป็นได บ่แม่นว่าเห็นหน้าแล้วจึ้งเด้เฮ้อกูคือรู้จักอีนี่จ้าอีกแล้ว <laughs>
ฝากไปฮอด เจแมมเครือราชภัฏด้วยนะครับ
โอ้บ่ได้เด้นี่ เออตายๆ ป๊าดโถ กว่าสิตั้งแล้วกว่าสิเก็บแล้วแต่ละมื้อโอ้
เอาตอนมึงเอายังมางานสีบักงานนี่ไหม
ปวดสมองอีหลี อาจารย์มือกลองเรานี่ ถือว่าทรหดสุดแล้ว
อ๋อ
ตั้งกลองเก็บกลอง
ว่าไอ้ย่างว่ายางขึ้นมานี่คือผมมีเวียกนะครับ
<laughs> เอากระถาออกเนาะ
แค่นี้เก็บซอยเฮาดิ
เอาถ่ายคลิปอยู่ถ่ายออก โอ้เขาก็มาเชียร์อั่น มาลัยให้น้องๆทั้งสองเนาะ ผู้ใดแบบอยากให้กำลังใจอาจารย์นักดนตรีจั่งซี้นะ
ตั้งเองเก็บเอง
เออ โอ้เอาเก็บสู้เขาล่ะสู้เขา บ้านเรามันแล้ง โอ้ แล้ว
ครับผม
ต้องเอานั่นออกไปใส่กล่องอีกติบัด
แม่น
แล้วที่ดูทำงานแต่ละมื้อแต่ละมื้อว่ะ
ไปยัง
อยู่ในบุกงานไหม
ไปยัง
มันโผล่มามือละงานไหม
<laughs> โอ้คือคักแต่ว่า <laughs> โผล่มามื้อละงานนี่แหม โอ
อ๋อจะไปเปิดเบิ่งไปมื้อนี้โผล่แล้วงานหนึงอยู่นี่
้
วันที่สามอยู่ไอ้ ตลาดฉลองกรุงหม้องเก่าล่ะ
เอาอีกแล้ว โอ้กูเมื่อยเดะ มันมีหม้องอาบน้ำบ่ฮึ จำบ่ได้ว่ะ
ตลาดฉลองกรุงทางปั๊มข้าวเทค
ปกตินั่นไปอาบน้ำอยู่ไสน้อไปอาบน้ำอยู่ปั๊มปตท.หรือ
ตอนนั้น
ปั๊ม PT
ฮะ ฉลองกรุง
บางลาดกระบังลาดกระบัง
เออแล้วก็วันที่หนึ่งเห็นลงมาที่มันเชื่อ
เอาบัดวันที่สองอย่าว่าได้ไปหมอชิต
มัน
แม่นบ่
บ่รู้ว่ะ
เอาแม่เอาแม่
คนที่สองเดี๋ยวนี้ที่โคตรถือแล้วงาแตก
บ่โอ้หมอชิตเพชรบ้านแพงครับ
แตกเจ้า
อิหยัง แตกอยู่แล้ว
ไม่เห็นป่ะ
แตกหลายบ่
เป็นไง
บ่หลายดอก
หาช่วงก็มีปัญหา เทปกาวตีรถ
เออ <laughs> โอ้จักแม่นสายอิหยังแหน่เนาะ โอ้กล่องอุปกรณ์หลายกว่าหมู่เลย กว่าสิเก็บแล้วบัดนี้เนาะ
ต้องติดตั้งคือ
โอ
สร้างเดี๋ยวแต่ละมือแต่ละเม็ด
้ คนสุดยอดอีหลี
เห็นไหมนี่ แซลมอน
เอาไปกินนี่เอาไปกิน
แซลมอนดองแซลมอนดอง
อาหารแซ่บเด้อ
ดองข้างในจะมาเป็นสีนี่แหละ
<laughs>
เฮ้ย ไม่รักจะมอง
<laughs> ให้อุ่นอัวอีหลีวะ ทีมงานอุ่นอัว ตั้งก่อนก็แล้วช้ากว่าหมู่ มาเก็บก่อนก็ช้ากว่าหมู่คือเก่าเพราะว่ามันหลาย สู้เขาล่ะสู้เขา บ้านเรามันแล้ง โอ้บ่ได้ถ่ายบรรยากาศอันนี่เที่ยแรกเลยนี่ ไปซื้ออยู่ไสนี่เสื้ออยู่นี่บ่
แม่นครับ เบิดไปสองตัว750
โอ้ คือถูกแท้วะ เอออยากได้คือบักเต้ยแหมอั่นเสื้อ
ไปซื้อกางเกงน้อยหน่อย
เออก็ยังไงเตยแม่
เสื้ออันตัวใหญ่ตัวนั้นแหมเสื้อแขนยาวนั่นแหมโอ้อุ่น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 ดี
ใส่แบบฮ้อนเลย
แม่น
เสื้อพวกนี้เป็นขึ้นมาไอเทมแรก
ไปซื้ออยู่ไส
ฮะมือสอง
นั่นล่ะซื้ออยู่ไส
กับมือสองไหม
มันแบ่งเอาหน่อย
ไม่ทั่วไป
ไปแล้วบ่เห็น
มันต้องไปหานะมันเป็นมันเขาต้องหาเอานะเพราะมันไม่มีหอยดิ
ติ เอาถิ้มถิ้มซะเขาบ่กินดอก
แซลมอน
แซลมอนดอง ดองจนแหล่
อีกอย่างอีก
<laughs>
แบบคือแบบของพ่อแหลมที่เป็นมีแผงก้อนอันนั้นอุ่น
ติ
ทีนี้อันนี้มีขายอะไร
โอ้
มือสองคือเขา
อยาก
มือของเออมือของมือสอง
มือสองมือสอง
นำเข้าจากญี่ปุ่น
หากินง่ายๆ
พวกเราเจ็บท้องเลยว่าหิวข้าวบัด
นี่เด้
นี่ไอ้
กินบ่กล้ากินย้านแซลมอน
แซลมอนวัว บ่แม่นแซลมอน
ไปซื้อกางเกงก็ได้ตัวน้อยหน่อยหามึง ซื้อกางเกงไหมกูได้พูดตัวกูหน่อยเลย
อ่า
อยู่ไหน
นี่หรอ
คณะสาวน้อยนี่มือกลองคัดหน้าตาพี่น้องผู้ใดหน้าตาบ่ดีตีกลองบ่ได้
ใช่ ไปซื้อ ไปซื้อกางเกงได้คนหน่อยเลย
อยู่ไส
ตัวหน่อยนี่อยู่นี่
เอาสิมึงเก่งตัวใดตัวนี้บ่
ตอนแรก เนียนฮะ
ตัวนี้บ่
ใส่อยู่ด้วยนี่
โอ้
เกงในไหมเดี๋ยวคนหน่อยไม่เอา
ห่างเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ผู้ใดสิให้ อาจารย์มือกลองเรา สุดยอดแรง กว่าสิตั้งแล้วกว่าสิเก็บแล้วแต่ละมื้อ เนาะ
หาผู้สาวมาเก็บซอย ผู้ใดได้เป็นผู้สาวผู้ใดได้เป็นผู้สาวนี่
เดี๋ยว
ตั้งแต่ว่าตีให้เราบนขึ้นมันก็บ่ขึ้นมาดอกนักหัวหน้าวงพุ่น
สบายเลย
<laughs> ว่าไป
สบายเลย สบายเลยครับได้ผมเป็นผู้บ่าวนี่นี่ออกกำลังกายครับ
เป็นหยังครับ โอ
ออกกำลังกายซุ
้ ขายของเนาะ
ครับ
มาเว้าเถอะนี่เห็นแต่กูละเมียนอยู่นี่แม่มึง
<laughs> ขายของดีดีครับ
มาละ
เก็บเพียงเอาไว้ที่ไหนเอาลงเลย
เอา ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ครับผมบอกความไปฟัง
สุดยอดแล้วครับ โอเคพี่น้องฝากไว้พ้อกันคลิปต่อไปครับโอ้หัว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  อันตรายอันตราย พ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ